ทริคการเลือกสกินแคร์อันไหนผิด อันไหนถูก โทนเนอร์แพดอันที่เพเยอเพเยอแบบเนี้ยต้องระวัง มันไม่แนบผิว ให้เลือกที่ชุ่มน้ำแล้วก็แนบไปกับผิวนะ เพราะหนึ่งจุดประสงค์ของการใช้โทนเนอร์แพดก็คือเราอยากได้ occlusive effect เหมือนอย่างการมาร์กหน้า เป็นการ wrap หน้าไว้ให้สารสกัดซึมเข้าสู่ผิวได้ดี อย่าง 4-5 ยี่ห้อเนี้ยทำได้ดี มอยส์เจอไรเซอร์ไม่ใช่มอยทุกตัวจะแก้ปัญหาผิวแห้งได้นะ ต้องเลือกให้เหมาะกับสภาพผิว ผิวมันเป็นสิวอยากซ่อมผิว ผิวแห้งก็เลือกที่เป็นเนื้อหนักขึ้นมาหน่อย น้ำตบโทนเนอร์ essence เป็นแค่ชื่อ dosage form คืออันเดียวกัน แล้วจำเป็นจะต้องใช้ไหมคะพี่ยาหม่อง ให้ดูที่สรรพคุณเป็นหลัก ถ้าสรรพคุณไปซ้ำกับเซรั่มแล้วก็ครีมไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ มีหลายกลุ่มค่ะ ชุ่มชื้นปลอบประโลมผิว กลุ่มขาวใสก็มี กลุ่มลดสิวคุมมันก็มี กลุ่มลดริ้วรอยส่วนใหญ่ก็จะเป็น counter brand ไปเลือกให้เหมาะกับผิว กันแดด อย่าใช้ตามคนอื่น ไม่มี one for all ค่ะ เลือกให้เหมาะกับอายุปัญหาผิวแล้วก็กิจกรรม เด็กคนท้องต้อง physical sunscreen ล้วน ปลอดภัย คนเป็นฝ้าเน้นไปที่กัน blue light เขาจะเป็นกันแดดกลุ่ม tinted นะ สีก็จะเป็นสีเบจแบบนี้ กลุ่มลดริ้วรอย เน้นที่ต้านอนุมูลอิสระ ลดผิวอักเสบ ไปเลือกให้เหมาะกับตัวเอง